วอเอะเอะวอเอะเอะแมววอวอเอะเอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารกันค่ะ ว่าดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ด้วยไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ เพียงแค่คุณมีศรัทธารับรองปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนนะคะ นี่ มา <laughs> ขอแค่คุณมี เดี๋ยวล้างไพ่ก่อนนะคะ ขอแค่คุณมีศรัทธาเท่านั้นแหละนะคะ ทุกอย่างราบรื่นแน่นอนนะคะ มาส่งพลังใจกันมารัวๆเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองนะคะ ส่งพลังใจกันมารัวๆเลยมาดูกันนะคะว่าไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ จะบอกอะไรนะคะ ในเรื่องของการงานสุขภาพนะคะ ความรัก อะไรก็แล้วแต่นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองนะคะ มาค่ะ ส่งพลังใจมารัวๆกันเลย <laughs> ส่งมาส่งมา อุ๊ย ไพ่กระโดด <laughs> น้องมีความกระโดดนะคะ เอายัง เอายัง สามใบนะคะที่จะดูให้สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ ขอให้ทำนายทายทักออกมาอย่างตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ แล้วก็ถ้าคำทำนายออกมาแล้วไม่ดีต่อใจอย่างไร อย่าเก็บเอาไปคิด อย่าเอาไปเสียใจ อย่าเอาไปน้อยใจนะคะ ไม่ต้องรับเอาไปเลยนะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละนะคะ ก็หรือว่าถ้าเป็นแบบไพ่ที่ดีนะคะ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันดูนะคะ บางคนก็อาจจะเข้ามาฟังแล้วก็เป็นแนวทางชีวิตก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้แบบเตือนสติตัวเองนั่นเองนะคะ โอเคมา พร้อมแล้วแหละนะคะ <laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละนะคะ โอเค สามใบนะคะ สามใบนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ <laughs> ผู้ที่เกิดวันอังคาร มา ผู้เกิดวันอังคาร จึ๊บ หนึ่งใบก่อน ชวบเขาให้ อู้พระรามอุ้ยผู้เกิดวันอังคารดีงามมากเลยอื้อมีความเที่ยงธรรมมีความ เอ่อครอบครัวผาสุกอือหือครบหน้าครบตานะคะ <laughs> เอาอีกเอาอีก <laughs> เอาอีกค่ะ เอาไปนี่จะเอาไปนี่จะเอาไปนี่ <laughs> เฮ้ยคนบอกอ่ะคนเขาเรียกว่าอะไรนะคนเกิดวันอังคารบอกว่าจะไปนี่ <laughs> ชึ่ง พระแม่คงคา โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่สง่าผ่าเผย อุ้ย อีกหนึ่งใบค่ะที่รัก <laughs> อีกหนึ่งใบ ดึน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  จืดจืด ช่วยคอยโอ้ย <laughs> ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนอนลงนอนลง อืมเดี๋ยวมาดูกันนะ <laughs> สามใบนี้การสามใบนี้จะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะพระรามนะคะพระแม่คงคาและนอนโรงนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะไพ่ใบแรกนะคะก็จะเป็น พระรามซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ดีอย่างไร <laughs> พระรามเนี่ย ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ คุณน่ะ อ่ะช่วงนี้นะคะเลขเลขหกสิบเจ็ดน่ะช่วงเนี้ยคุณน่ะเขาเรียกว่าคุณจะมีพลังงานแห่งความแบบ ผิดหวังในตัวเองน่ะ อ่าชีวิตมีอุปสรรคคุณน่ะคิดไปเองว่าเอ้ยรู้สึกผิดหวังอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่คิดกังวลนะคะแล้วก็รู้สึกแบบผิดหวังกับบางสิ่งหรือหรือคุณจะมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้มีการขัดแย้งนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นเปรียบเทียบคนที่มีครอบครัวน่ะเลขหกสิบเจ็ดน่ะมันเป็นเลขแห่งความแบบว่าการขัดแย้ง คนในครอบครัวอาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะแตกร้าวอะไรประมาณนี้อาจจะแบบทะเลาะวิวาทกันแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะไม่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละอารมณ์ประมาณแบบว่าเข้าใจผิดกันอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะคะถ้าเกิดคุณปรับเปลี่ยนในจุดนี้ได้น่ะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่ถ้าคุณไม่รู้จักปรับเปลี่ยนนะคะมันจะมีผลระยะยาวเลยทีเดียวแต่ว่านะคะเนี่ยคุณต้อง ไตร่ตรองชั่งตาชั่งให้ดีเห็นไหมคะคิดไตร่ตรองให้ดีๆพลังงานของพระรามน่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะบอกเลยว่า เป็นเทพเจ้าแห่งความถูกต้องความเที่ยงธรรมนั่นแหละนะคะ แต่ทีเนี้ยความยุติธรรมก็ดีนะคะ ความเที่ยงธรรมมีอำนาจในตัวเอง ถ้าคุณทำการงานน่ะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อตรง มั่นคงในเรื่องของการรักหน้าที่การงาน คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงอ่ะ มีอำนาจในตัวเองนะเห็นไหม มีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลัง <laughs> เปล่งพลังงานแบบมหา แบบเขาเรียกว่าพลังงานแบบ ออกมาแบบเกื้อหนุน เกื้อหนุนทุกๆคนน่ะ อารมณ์ประมาณแบบว่าสามารถเป็นผู้ปกครองคนในหน่วยงานในสายงานได้ดี นั่นแหละดู ดูแลทุกคนได้ดี ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวน่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ครอบครัวรัก มีความรัก มีความอบอุ่น มีความเมตตากรุณาต่อกัน มีความแบบ เนี่ย เห็นไหมคะ อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกมีแต่ความสดชื่น มีแต่ความแบบเข้าอกเข้าใจกันอย่างมีความสุขนั่นเอง คุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเที่ยงตรงน่ะ เปิดเผยความจริงนะคะ มักจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดการใหญ่ ถ้าคิดในเรื่องของการทำงานน่ะ คุณไม่อยู่จุดนี้หรอก คุณจะไปเรื่อยๆเลย ประมาณนั้นแหละสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองนั่นแหละนะคะ รักความถูกต้อง แล้วก็เอาชนะความที่ไม่ถูกต้องได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความแบบว่าแม่นยำในการแบบไตร่ตรองในจุดที่ว่า เอ๊ะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณก็จะเริ่มคิดแล้ว เนี่ย เริ่มไตร่ตรองและใช้ตาชั่งคิดคิดและประมาณนี้ว่าคุณจะทำอย่างไร คุณจะแก้ไขอย่างไร แต่คุณมี คุณเป็นคนมีสติปัญญาดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็มีสติปัญญาเหนือใครๆด้วย เห็นไหมคะเนี่ย มีความเที่ยงตรงนะคะ มีการ ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำการทำงานน่ะ ได้ ได้หน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรเลยนะคะนี่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเพื่อนฝูง รัก รักบุคคลรอบข้างนั่นเองนะคะ รักทุกๆคนที่แบบมีความเมตตากรุณาให้กับทุกคนน่ะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ จะพบรักที่เป็นคนดีมีเมตตาเหมือนกัน แล้วก็จะมี เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นให้แก่กันน่ะ มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ประมาณนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละนะคะ มีความเมตตากรุณาต่อกัน ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็จะเกี่ยวกับ อืม การคมนาคมก็ได้ หรือเกี่ยวกับรถยนต์ก็ได้ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสัจจะนะคะ เห็นไหมคะ รักครอบครัวอยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้เห็นไหม นี่ รถยนต์พากันไปเที่ยวนะคะ ในครอบครัวนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ไพ่ใบนี้ดีมากนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีมากเลย พลังงานดีมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนใบที่สองน่ะ เลข สี่สิบสี่ พระแม่คงคาใบนี้ก็ดีมากมายเลยนะคะ พระแม่คงคาเนี่ย เป็นเทพีแห่ง เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์น่ะ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหม อะไรเฉิดฉาย <laughs> มีความเฉิดฉาย มีความสง่างาม มีความแบบว่ามั่นอกมั่นใจในตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็แผ่พลังงานนะคะ แผ่พลังงานดุจละอองน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำออกไปให้กับคนรอบข้าง นั่นแหละ คุณจะเป็นคนแบบนั้นเลย สำหรับ สำหรับ เอ่อ พระแม่คงคาน่ะ เป็นการชำระล้างบาป เห็นไหมคะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย เป็นการชำระล้างบาป สิ่งใดๆที่มันทำให้คุณแบบการงานติดขัด หรือมีอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดี หรือว่าความรักก็ดีน่ะ คุณจะแก้ไขมันได้นะคะ ภายในเดือนนี้แหละนะคะ เดือนมกรานี้แหละ คุณจะแก้ไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า พระแม่ พระแม่คงคาเนี่ย เป็นการเชื่อมต่อระหว่าง ระหว่างเขาเรียกว่าโลกกับสวรรค์น่ะ คุณเองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับบุคคลทั่วๆไปได้นั่นแหละนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าการบริหารจัดการของคุณน่ะ คุณทำได้ดีมาก ไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่การงานใดๆก็ช่าง จะทำอาชีพใดๆก็ช่าง นั่นแหละ คุณจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุก ทุกอย่างเลย ติดขัดนิดนึงนะคะ ให้คุณขอขมากรรมนะคะ ถ้าคุณเคยทำล่วงอะไรล่วงเกินเอาไว้น่ะ ให้คุณขอขมากรรมนะคะ การบำเพ็ญเพียรบารมีของคุณน่ะ ก็ดีแล้วแหละ เพียงแต่ว่าทำขอขมากรรมเพิ่มอีกนิดนะคะ สิ่งใดที่เคยล่วงเกินอะไรไว้น่ะ ที่มันมาทำให้ชีวิตของคุณติดขัดเล็กน้อยน่ะ มันจะดีขึ้นมากๆเลยนั่นแหละ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ อ่อนไหวง่ายอ่อนโยน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ใจดีมีเมตตามาก ชอบ ชอบช่วยเหลือคนอื่น พลังงานของน้ำน่ะ นั่นแหละ เป็นอะไรที่ชโลมใจของผู้คนรอบข้าง ทำให้ผู้คนรอบข้างอ่ะ เย็นชุ่มฉ่ำ แล้วก็สดชื่นแจ่มใสน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ พลังงานของคุณเหลือเฟือ เหลือเฟือรักตัวเองไม่พอก็รักคนอื่น แล้วก็แผ่พลังงานไปให้กับคนอื่นๆด้วย นั่นแหละนะคะ พลังงานเฉิดฉายมาก แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกอย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของ คุณจะรู้จัก เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ บริหาร บริหารการจัดการเป็นอย่างดีน่ะ ในเรื่องของการงานก็ดี คุณจะเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ให้คุณ ให้คุณเขาเรียกว่าอะไรนะสำนึกสำนึกในบุญคุณคนที่คนให้คุณคุณน่ะนั่นแหละคุณต้องตอบแทนบุญคุณนะคะนั่นแหละตอบแทนบุญคุณคนที่คอยคนที่เคยช่วยเหลือคุณน่ะอุปการะคุณนั่นแหละนั่นแหละจะดีมากนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเรื่องของการงานก็อุดมสมบูรณ์ไม่ได้มีอะไร ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลยไพ่ใบนี้ดีมากนะคะถ้าเป็นคนโสดก็จะมีความรักที่ดีเข้ามานะคะความรักความเมตตาซึ่งกันและกันนั่นแหละ เป็นคนใจดีเป็นคนเขาเรียกว่า ใจบุญสุนทานเหมือนกันนั่นแหละนะคะจะเข้ามานะคะเพียงแต่ติดขัดนิดเดียวให้คุณขอขมากรรมแค่นั้นเองถ้าคุณอาจจะ ก็ไม่แน่ว่าชาตินี้คุณอาจจะไม่ได้ทำก็ได้แต่ชาติที่แล้วคุณอาจจะทำอะไรมามันก็เลยทำให้คุณแบบว่ามีอะไรที่มันติดขัดในชีวิตน่ะ แต่ว่าคุณน่ะจะเป็นผู้หล่อเลี้ยงน่ะหล่อเลี้ยงทุกๆชีวิตให้ให้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับตัวของคุณเองน่ะ มีความรักความเมตตาให้กับบุคคลรอบข้างในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในสายงานคุณก็ดีคนในครอบครัวคุณก็ดีน่ะนั่นแหละความเย็นชุ่มฉ่ำชโลมใจให้กับทุกๆคนที่พบเจอคุณนั่นแหละนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะการงานก็ดีไม่ได้ไม่ได้ติดขัดนิดเดียวไม่เยอะเลยนะคะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะแต่ว่าพลังงานแห่งสี่สิบสี่น่ะมันเป็นเลขที่ดีมากเลยนะคะเป็นพลังงานแห่งความแบบส่งเสริมความสำเร็จน่ะเป็นพลังงานแบบ เขาเรียกว่าความสำเร็จในทุกๆด้านน่ะประมาณนั้นเลยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะความรักก็ดีนะคะสำเร็จทุกอย่างเลยเลขสี่สิบสี่นะคะ ก็ชีวิตไม่ได้มีความลำบากเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่น่ะคอยคอยหนุนคอยส่งเสริมคุณอยู่เสมอ คอยผลักดันคุณเวลาที่คุณจะตกทุกข์ได้ยากหรือคุณเกิดเหตุอะไรที่มันแบบว่า จวนตัวขึ้นมาแล้ว มันแย่แล้วอะไรเงี้ยก็มีคนยื่นมือขึ้นมาเข้ามาช่วยคุณเสมอๆแต่ว่า จะดีอย่างไรนะใบเลขสี่สิบสี่นะมันดีมากก็จริงนะแต่ว่าเมื่อสี่กับสี่รวมกันมันเป็นแปดน่ะ พลังงานแห่งเลขแปดมันเป็นเลขแห่งความลุ่มหลงน่ะถ้าคุณตัดจุดนี้ออกไปนิดหนึ่ง <laughs> ตัดออกไปนิดหนึ่งความลุ่มหลงความหลงระเริงในตัวเองน่ะนั่นแหละ บางทีคุณก็อาจจะแบบ หลงระเริงเล่นเกินไปนะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะหยอกหยอกเล่นเล่นอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์แบบความลุ่มหลงน่ะให้ระมัดระวังอย่าประมาทในการดำรงชีวิตนะคะเพราะว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนไม่มีอะไรที่แบบว่า ถ้าเราอยู่ในจุดสูงสุดก็ดีหรือว่าทำการงานเป็นหัวหน้าคนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตนั่นแหละนะคะอย่าประมาทในการดำรงชีวิตก็เท่านั้นแหละเพราะว่าความลุ่มหลงมันจะทำให้ก่อเป็นสิ่งก่อเกิดแห่งความประมาทนั่นเองนะคะ เสียจุดเดียวถ้า ถ้า จุดที่เสียจุดนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าความน้อยใจอะความความน้อยอกน้อยใจของคุณเองนั่นแหละ คุณเป็นคนขี้น้อยใจนะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะคะอารมณ์ประมาณแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองถ้าตัดปัญหาในจุดนี้ได้นะคะ นิดเดียวเองมีแค่นิดเดียวข้อเสียน่ะของของพลังงานสี่สี่น่ะเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะเอาแต่ใจตัวเองน่ะ นั่นแหละถ้าเกิดตัดจุดนี้ไปได้แล้วก็ตัดความลุ่มหลงออกไปนิดนึงน่ะรับรองดีเลิศประเสริฐเลยนะคะทีนี้นะคะ สำหรับใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายนอนโลงนะคะเนี่ยนอนโลงนะก็บอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับใบเมื่อกี้นี้นะคะ เกี่ยวกับการขอขมากรรมต่อโยงเชื่อมโยงกันน่ะสำหรับใบที่สองและใบที่สามเชื่อมโยงกัน นอนโลงน่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามาเตือนสติให้คุณ ย้ำคิดย้ำทำนะคะว่าเขาเรียกว่า ก็อย่างที่บอกไปอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบจะแน่นอนในกับชีวิตน่ะนั่นแหละนะคะ การนอนโลงคือการเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะสำหรับ สำหรับคนที่ เอ่อต่อชะตาชีวิตตัวเองน่ะ เป็นการสวดพิธีแบบสวดบางบางสกุลสวดเป็นสวดตายหรือถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของ อืม มันเป็นการป้องกันเตรียมตัวไว้เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าน่ะไม่ให้เราประมาทในชีวิตน่ะเมื่อคุณอยู่ในจุดสูงสุดก็ดีหรืออยู่ในจุดในหน้าที่การงานแบบไหนหรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มาเพื่อย้ำเตือนสติโดยเฉพาะเลยว่าคุณอย่าลืมตัวลืมตนแล้วก็ตั้งสติให้มั่นนะคะว่าชีวิตคนเราน่ะไม่มีอะไรแน่นอนสุดท้ายแล้วชีวิตคนเราก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียวนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าให้คุณน่ะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมกับทุกๆสิ่งนั่นแหละ พร้อมที่แม้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นให้คุณ เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเราแบบเอ่อ ทำการมรณานุสติน่ะอารมณ์แบบเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตน่ะเราทำทุกๆวันหรือนั่งสมาธิก็ได้กำหนดจิตก็ได้หรือดูใจตัวเองทุกๆวันก็ได้นั่นแหละเราจะได้ไม่ประมาทนั่นเองเราจะได้ไม่หลงระเริงในการใช้ชีวิตนั่นแหละนะคะเป็นการซ้อมเป็นซ้อมตายน่ะอารมณ์ประมาณเนี้ยพอถ้าเกิดคนเราอะเอาอย่างเอาอย่างนี้ค่ะทิพย์จะยกตัวอย่างแบบง่ายๆสมมติว่า คุณน่ะ เอาแบบทิปก็ได้อะสมมติว่ายกตัวอย่างตัวทิปเองก็ได้ถ้าทิปเกลียดใครสักคนหนึ่งอะสมมตินะแต่จริงๆทิปไม่เกลียดใครเลยนะคะไม่คิดที่จะเกลียดใครเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าทิปเกลียดใครสักคนหนึ่งเนี่ยทิปก็จะแบบไม่อยากเห็นหน้าค่าตาไม่อยากได้ยินเสียงไม่อยากรับรู้ไม่อยากอะไรเลยเพียงแต่ว่าณวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่เราเกลียดน่ะเขากลับแบบ มีอันเป็นไปต้องตายต้องอะไรอย่างเงี้ยถามว่าต่อให้คุณเกลียดเขาแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณสลดใจโอ้เนาะฉันไม่น่าเกลียดเขาเลยโอ้เนาะเขาน่าสงสารอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่านั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนั่นแหละคือ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ <laughs> ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น นั่นแหละนะคะ ตั้งสติให้ดีๆนะคะ ไม่ควรจะ ไม่ควรจะไป อะไรกับใครแบบนั้นนั่นแหละนะคะ ดึงสติ ดึงสติออกมาแล้วบริหารนะคะ เขาเรียกว่าบริหาร จิตใจของตัวเองให้มันดี ให้มันเข้มแข็ง ให้มันมั่นคง แล้วคุณก็จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะเลยนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า ในไม่นานเนี่ยจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ จะมีเรื่องใหญ่ๆให้คุณเตรียมตัวรับมือเอาไว้ให้ดีนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของเห็นไหมคะเนี่ย การเซ็นพินัยกรรม หรือการทำธุรกรรมเกี่ยวกับ งานธุรกรรมต่างๆ การเซ็นพินัยกรรม การทำประกันชีวิต การเตรียมความพร้อม คุณจะเป็นคนที่ห่วงหน้าพะวงหลังน่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็รักครอบครัวมากนะ คุณจะเป็นคนที่ห่วงคนรอบข้าง นั่นแหละ ประมาณนี้เลยนะคะ คุณจะเตรียมตัวไว้อย่างดีเลยว่า คุณจะมีแผนการน่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะเป็นคนที่ชอบวางแผน คุณจะวางแผนก่อนเสมอ คุณจะไม่สเปะสปะในเรื่องของการใช้ ใช้ชีวิตเท่าไหร่หรอก คุณจะมีการวางแผนก่อนว่า step แรกคุณจะทำอะไร step สองคุณจะทำอะไร นั่นแหละ แล้วคุณก็จะไม่ประมาทแบบว่า คุณจะเตรียมตัวแล้ว เอา ฉันยังไม่ได้ทำประกันชีวิตให้กับครอบครัวเลย คุณก็จะทำประกันชีวิต ห่วงครอบครัว คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก รักคนในหน่วยงาน รักคนในสายงาน นั่นแหละ เมตตากรุณากับทุกๆคนน่ะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการงานไว้ล่วงหน้าในระยะยาวด้วย ไม่ใช่ระยะสั้นนะ เนี่ยคุณจะเป็นคนแบบนั้นเลย เป็นคนที่คิดถึงคนอื่น เป็นห่วงคนรอบข้าง เป็นคน เป็นคนห่วงคนใกล้ตัวน่ะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่น่ะ คุณจะวางแผนทุกอย่างไว้ให้กับครอบครัวคุณแล้ว นั่นแหละประมาณนี้นะคะ ให้กับแบบพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนรักของคุณหรือว่าลูกของคุณนะ คุณจะวางแผนแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดน่ะ คุณจะเป็นคนที่ห่วงหาอาทรห่วงใยนะคะ สำหรับในเรื่องของคนโสดน่ะ จะห่วงใยคนรักมันอย่างมาก จะมีการวางแผน เริ่มจะคิดวางแผนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้ นั่นแหละ ไพ่ใบนี้ไม่มีอะไรเสียเลย งาน งานบางงานก็อาจจะเกี่ยวในเรื่องของงานการขายประกันชีวิต การ ขายประกันก็ได้นะคะ ในเกี่ยวกับการประกันอะไรต่างๆเนี่ย จะ จะดีมากนะคะ หรือว่าเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ จะทำ คิดจะทำแผนการใดๆเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือเกี่ยวกับครอบครัวใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ดีมาซ้อม <laughs> มาให้คุณซ้อมมี มีสตินะคะ มีสติกับตัวเองนั่นแหละนะคะ ไพ่ทั้งสามใบนี้ดีมากเลยนะคะ มีสติ สมาธิเกิดปัญญาเกิดนะคะ รับรองรุ่งโรจน์รุ่งเรืองทุกอย่างเลยนั่นแหละนะคะ นั่นแหละ คุณก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ คุณเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีศีลธรรมประจำใจน่ะ นั่นแหละแผ่พลังงาน ไพ่ทั้งสามใบนี้ดีทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ พลังงานแห่งเลขเจ็ดสิบสี่นะไพ่ใบสุดท้ายนะ นั่นแหละก็ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความอ่อนไหวนะ <laughs> คุณเป็นคนที่อ่อนไหวจิตใจคุณแบบมีจิตใจดีมีเมตตาน่ะ จุดเสียของข้อนี้คือ คุณอย่าหูเบาเชื่ออะไรใครง่ายนะคะ ความสำเร็จของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรได้สำเร็จ สำเร็จ ได้ดีมากกว่าทุกๆคนน่ะ อารมณ์ประมาณนี้เนี่ย แม้ว่าคุณจะไม่ได้สำเร็จ แม้ว่าคุณจะไม่ได้สำเร็จในหน้าที่การงานแบบปังแบบที่สุด แบบไม่มีใครจะมาเทียบคุณได้ไม่ใช่แบบนั้นหรอกเพียงแต่ว่าคุณก็ยังดีกว่าหลายๆคนน่ะ คุณก็ยังสำเร็จในระดับหนึ่งที่คุณแบบผ่านมันมาได้น่ะ ด้วยด้วยตัวของคุณเองด้วยนั่นแหละนะคะ นั่นแหละก็ พยายามนะคะ ดึง ดึงกำลังใจมาไม่ให้อ่อนไหว ไม่ให้แบบเชื่อคนง่าย แล้วก็ไม่ให้หลงระเริง ไม่ให้ลุ่มหลงรับรองทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะคะสำหรับ ชาวผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ บอกเลยการงานดีการงานเด่นคุณมีจิตใจดีมีเมตตากรุณานะคะ ทุกอย่างมีบุคคลคอยช่วยเหลือหนุนเรื่องงานของคุณนะคะนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเทพเจ้าแห่งความถูกต้องเที่ยงธรรมคุณเองก็เป็นคนเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอให้ชาว ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ สมหวังในเรื่องของการงาน การงานดี การงานเด่น เฮงเฮงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง สมหวังในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่เป็นคนโสดก็ขอให้สมหวังในเรื่องของความรัก ถ้าใครที่มีคู่ครองนะคะ ก็ขอให้คู่ครองนะคะ ครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ แมววอวอเอเอ ไปกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ